สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมไอ มาเที่ยวคลองระพีพัฒน์นะครับ แล้วก็เห็นไอ ไอการหาปลานะครับ หาปลาแบบไอภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แบบโบราณโบราณนะครับ แต่ก็ ไอ ไอทำวิธีนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ผลมากๆนะครับนะครับ โดยการใช้แหนะครับ ใช้แหมาปักนะครับ มาปักเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ห้อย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 ไว้นะครับ ไอ ห้อยๆไว้นะครับ ห้อยๆเป็นวงกลม แล้วก็เอาเหยื่อไปล่อตรงกลางนะครับ แล้วก็ ทำปักไอ เอาใบไม้เอาอะไรไปไปล่อให้มันเข้ามานะครับ แล้วก็เอาอาหารไปใส่นะครับ แล้วก็ ไอ แล้วก็พอ เรามาดูว่าปลาเข้ามาแล้วก็จะกระตุกเชือกนะครับ แต่ว่ามันจะยากตรงไหนครับ ตรงไอ วิธีทำกระตุกนะครับ กระตุกให้แห ไอ้ล่วงลงพื้นพื้นนะเพื่อไปครอบไอ้ปลาที่เข้ามา ในในนี้นะครับ ความยากง่ายอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ คนทำก็เก่งนะครับ เพราะว่า ต้องไอ้ทำยังไงจะกระตุกแล้วก็ให้ให้ให้แหลงไปพร้อมกันนะครับ ลงน้ำพร้อมกันเพื่อว่าไปคุมตัวปลานะครับ นะครับ คน คนทำก็เก่งนะครับ ภูมิปัญญาอะไรเงี้ย ผมก็ไปดูเขา ทำวิธีแบบไหนนะครับ ทำอย่างนี้ได้เหรออะไรเงี้ยนะครับ นะครับ แต่ก็ก็ได้ผลมาเยอะแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะใช้ภูมิปัญญานะครับ นะครับ เอาไอ เอาเอาใบไม้ต้นไม้ไปวางไว้ตรงกลางครับ แล้วก็มีอาหารให้ปลามามา เข้ามานะครับ เข้ามากินนะครับ แล้วก็ ใช้เชือกกระตุกอยู่ไอ้บนฝั่งครับ กระตุกแล้วให้แหลงไปคุมตัวปลานะครับ ผมว่าไอ้ คนทำก็เก่งนะครับ อันนี้อยู่ในคลองระพีพัฒน์นะครับ คลองใหญ่นะครับ นะ ผมเคยเห็นโอ้เขาเอาขึ้นมานี่แบบปลาสดๆเลยนะครับ ส่วนมากเป็นปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ นะครับ สุดยอดมากนะครับ ภูมิปัญญานี้แบบว่า น่านำไปใช้นะครับนะครับผม นะครับ ภูมิปัญญาโบราณนะครับ แล้วก็ในคลองระพีพัฒน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการหาปลาหลายอย่างครับ หลังจากที่ มีแหแล้วก็มี อันนี้ตกเบ็ดครับนะครับ ในคลองระพีพัฒน์เหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้ใช้เบ็ดพี่เขามีเบ็ดตั้ง สามสี่ คันนะครับมานะครับ เมื่อกี้นี้ก็เขาก็กระตุกโชว์นะครับ ไม่ติดนะครับ หลุดนะครับ แล้วก็เขามี ภูมิอย่างหนึ่งคือเขาใช้ต้นไม้ครับ เขาบอกพี่เขาบอกว่านี่นะครับ เขาบอกต้นยางอึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยเอามาบี้เอามาหมักใส่นะครับนะครับ ต้นยางอึ่งนี่ก็เป็นไอ ที่หาตามธรรมชาตินี่แหละครับ เขาบอกว่ามันจะมีแบบพิเศษนะคืออาจจะหอมหรืออะไรที่ปลาชอบอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเอามาบดเอามาหมักใส่อาหารปลาแล้วก็ปั้นๆใส่ ตัวเบ็ดนะครับแล้วก็ไปตกนะครับ นะครับสุดยอดมากนะครับภูมิปัญญาอันนี้นะครับ นะครับ ผมก็ไปดูพี่เขาแล้วก็ฟังเขาอธิบายให้ฟังครับ นะครับ ดูนะครับ นะครับชอบกดไลค์แชร์กดแล้วนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม